ร้านหมูทอดเจ๊จงอาสาทำข้าวกล่อง ส่งทีมแพทย์ราชวิถี และสถาบันบำราศนราดูร วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ร้านหมูทอดเจ๊จง โพสต์ระบุว่าจากที่พี่หนุ่ยศิริกุลได้โทรมาขอให้เจ๊ทำข้าวกล่องหมูทอด ไปส่งให้กับบรรดาคุณหมอและพยาบาลที่ทำงานกันอย่างหนักจนไม่มีเวลาจะหาซื้อข้าวซื้อน้ำกินกัน เจ๊ก็ได้ตกลงจะส่งข้าวให้กับสองโรงพยาบาล คือที่ราชวิถีและบำราศวันละสองรอบ รอบละหกร้อยกล่อง ซึ่งวันนี้รอบแรกเราก็ได้นำเอาไปให้ทางโรงพยาบาลแล้ว ภายใต้ชื่อโครงการ Chef for Chance ลูกเขียนให้ เจ๊อยากชวนเพื่อนๆ ใครที่อยากช่วยสมทบทุนร่วมกับเจ๊ เชิญสมทบทุนมาที่เจ๊ได้เลย เจ๊ขอเป็นวันต่อวัน วันละไม่เกิน สามหมื่น บาทนะคะ เพราะไม่อยากจะเก็บเงินไว้กับตัว ต่อมาทางร้านหมูทอดเจ๊จง โพสต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการช่วยสมทบทุน โดยระบุว่า ด่วน เรื่องช่วยทำข้าวกล่องช่วยโรงพยาบาล เจ๊ไม่รับเงินโอนนะคะ เพราะตอนนี้มีมิจฉาชีพออกมาหลอกว่าเป็นเจ๊แล้ว ใครอยากช่วยสนับสนุน เจ๊อยากให้มาที่ร้าน หรือโทรหาเจ๊โดยตรง ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ สาม หก สอง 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 เท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ